สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Bbyome ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่บ้านเพื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็แวะเติมกำลังกันที่ร้านกับข้าวตรง เอ็ม อาร์ ที บางยี่ขันหรอใช่ไหม บางยี่ขันนะบางยี่ขันหน่อยนะครับเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเดินไปที่ร้านบ้านเพื่อนนะครับ ซึ่งการเดินทางเนี่ยเราสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีบางยี่ขัน แล้วก็เดินต่ออีกประมาณ สิบ นาทีครับ
ควรต้องวิ่งเหรอวะ
หรือว่าใครสะดวกที่จะนั่งวินก็สามารถเรียกได้เลยครับ ร้านเนี่ยจะอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบหกนะครับ และแล้วเราก็เดินมาถึงร้านบ้านเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศต่างๆภายในร้านนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปทางด้านบนที่ว่าเขาจะมีดอกทานตะวันให้ถ่ายรูปด้วยซึ่ง ก็ต้องจองคิวกันนะทุกคนบัตรละห้าสิบบาท ตอนนี้เราก็ขึ้นมาทางด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเพราะว่าเราจองคิวไว้ที่บ่ายโมงครึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเวลาแค่สิบห้านาทีในการขึ้นมาถ่ายรูปหรือว่าทำกิจกรรมด้านบนนะครับ
ตอนนี้เราก็ต้องรีบถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามีเวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับแคมเปญ The Face นี้นะครับ ใครที่มาเราอยากแนะนำให้จัดการเวลาดีๆนะครับ เตรียมท่าโพสไว้เลย
กิจกรรมก็มีให้ทำเยอะนะครับ มีทั้งแบบเป็นเสื้อเป็นผ้าใบหรือว่าวาดรูปก็มีแบบเป็นตุ๊กตาปั้นๆแล้วก็เทสีอะไรเงี้ยก็มี
แบร์บริก
นะครับ อะไรนะ
คล้ายๆแบร์บริก
ใช่ อันนั้นแหละ แล้วก็มีกิจกรรมปาสีด้วย คือตรงนั้นนั่นเอง เป็นฟีลว่าเออปาสีระบายอารมณ์ ระบายความเครียด ครับสำหรับใครที่มาคาเฟ่บ้านเพื่อนนะครับ ร้านจะเปิดทุกวันแต่ว่าปิดทุกวันอังคารนะครับต้องคือร้านเปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ และที่สำคัญนะครับ ด้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ก็จะเป็นโฮมเมดซึ่งเรารู้สึกว่า มันแสดงถึงความ เอาใจใส่หรือเปล่าแบบมีความแบบ เก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันดูใส่ใจดี อาหารหรือว่าเครื่องดื่มอยู่ในราคาที่แบบว่า กลางๆนะครับ พอรับได้ พอเทียบกับบรรยากาศในร้านหรือว่าองค์ประกอบในร้านก็ถือว่าคุ้มเลย ก็สรุปนะครับทุกคนสำหรับคาเฟ่บ้านเพื่อน เราให้คะแนนอยู่ที่ แปดเต็มสิบ อาจจะหักตรงที่คนเยอะนิดหน่อย แปลว่าอะไรคนเยอะ แปลว่าการตลาดดี ร้านดี คนเลยมาไง เพราะฉะนั้นก็แนะนำแต่ว่าอาจจะเลือกเวลาให้ดีๆหน่อย อย่างเช่นแบบอาจจะมาสักประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงนี้อาจจะแสงสวย แต่ว่า คนก็น่าจะเยอะนะครับ แต่ว่า พูดแต่ว่าเยอะจัง ข้างนอกร้านไม่แออัดแต่ว่าด้านในร้านค่อนข้างแออัดนิดหน่อยแต่ว่ารับได้นะครับ และที่สำคัญนะครับทุกคนสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาสี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ จะมีดนตรีสดด้วย ถ้าใครมาก็มา ไม่ใช่ แนะนำว่าให้มานะครับทุกคนบรรยากาศดีจริงๆ ซึ่งส่วนส่วนตัววันนี้Bbyomeคิดว่า บรรยากาศดีเลย แล้วก็ สไตล์ร้านดีมากชอบนะแบบ มันมีความแบบเป็นศิลปะ มีความแบบให้เราได้ระเบิดความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่า เราไปลองสัมภาษณ์คนที่เขามาเที่ยวที่นี่กันดีกว่าครับว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหม ชื่ออะไรครับ
แพลวค่ะ
พี่แพรวนะครับ คือวันนี้พี่แพรวมาคาเฟ่บ้านเพื่อน พี่แพรวรู้สึกแบบประทับใจในอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบกิจกรรมที่เขามีให้
เป็นกิจกรรมอะไรครับ
มีวาดรูป paint สีอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบวาดรูปเพราะได้ทำ
อ๋อ และนี่มากับใครครับ
มากับแฟน
อ่ามากับแฟนด้วย แล้วแบบประทับใจ ในแบบอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรไหมครับ
กาแฟเขาอร่อยนะ
อ๋อกาแฟ ซึ่งก็ต้องบอกว่าต้องลองนะครับทุกคนต้องมาลองด้วยตัวเองจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อน็อตค่ะ
อ่า วันนี้Bbyomeอยากถามพี่น็อตว่าจุดเด่นของร้านบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นอะไรครับ
อ่าจุดเด่นก็คือทางร้านเนี่ยจะทำเอ่อมีพวกเอ่อเวิร์กช็อปหลายๆอย่างค่ะอย่างเช่นเสื้อกอดเสื้อปั๊มทานดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตอนนี้จะมีเอ่อเป็นนิทรรศการชมดอกทานตะวันค่ะ
ครับ อ่า
ใช่จะแบบ ทำกิจกรรมกับเพื่อนหรือกับแฟนหรือครอบครัวก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วก็พี่น็อตเนี่ยมีเมนูแนะนำสำหรับทางร้านไหมครับแบบว่าที่มาที่นี่เนี่ยต้องทานให้ได้เลยครับ
อ่างั้นก็อ่าส่วนตัวนะคะก็คือจะชอบตัวเป็นผลไม้ก็จะแนะนำเป็นตัวเอ่อชา
ครับ
เอ่อ ชาเสาวรสปั่นค่ะ
อ่า ซึ่งวันนี้ Bbyome ก็สั่งเมนูนี้เหมือนกันครับ
ใช่
ก็ขอบคุณพี่น็อตนะครับขอบคุณนะครับ ครับสำหรับ vlog วันนี้คาเฟ่บ้านเพื่อนก็ต้อง ขอตัวจบกันเพียงเท่านี้ ซึ่งมันเป็น vlog แรกสำหรับ Bbyome ก็ใครชอบก็สามารถติชมกันได้นะครับทุกคน ซึ่งถ้าชอบจริงๆก็ อย่าลืมอะไร อย่าลืมกดไลค์ เออต้องพูดคำนี้จริงๆเหรอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อุ้ย จะพูดคำนี้จริงๆด้วยอะนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย